เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Dragon Nest Classic นะครับ วันนี้มาพาผ่านพัน Manticore นะครับ แต่ละห้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่นะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็คือยาแดงเยอะๆครับ แล้วก็ยาแดงมอก็ได้นะ เพราะยาแดงมอ cooldown จะสั้นนะครับ อ่า เริ่มมาที่ห้องแรกก็คือฆ่า monster ให้หมด เดี๋ยวมันจะมีบอสกากอยออกมาก็ให้ฆ่าก็ ก็จะเป็นส่วนการผ่านด่านแรกเลยนะครับ เสียงหมีอาจจะแบบสลึมสลือนิดนึงพอดีอัดตอนตีสี่นะครับ ง่วงยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวว่าตรงอันนี้ต้องเคลียร์ Dragon Nest ให้เสร็จ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้สิบหกมี Ragnarok เปิดนะ แล้วก็เนี่ย อันนี้ถ้าไม่ตายสี่สิบครับ ยิงแรงมากนะของธนูอะรัวมาก ยิงดอกละหมื่นแบบรัวสิบสอง สิบสามนัดเลยนะครับ อันนี้ตั้งป้อมเหมือนเดิมครับ อันนี้ข้อแนะนำห้องแรกให้เคลียร์เอ่อกีกี้ออกให้หมดก่อนครับ เพราะว่าเจ้าบอสกากอยบางทีมันแข็งตัวเราก็ตีมันไม่ได้นะ มันจะเสียเวลา เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เคลียร์ลูกน้องเนี่ยมันจะออกมาลุมเราเยอะครับ มันจะทำให้เราลำบากนี่ครับฝนตกไปก่อนเลย มีสเปน <laughs> มี special effect ด้วยนะครับ คือหมีแนะนำให้หากิวนะ หากิวคนไทยอยู่ไปเลยครับ จะได้แบบลงกับพวกเขา ถ้ามันลงขาจรอาจจะเหนื่อยนะ เพราะว่าลงขาจรมันก็ บางคนก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นถูกไหมครับ ถ้าเราแบบอยู่กิวคนไทยมันก็คุยกันได้ไงใช่ปะ ก็ง่ายนะครับ ประมาณนี้ อ่านี่หมียิงเข้าไปครับ หมื่นหกปึกหมื่นห้าโอ้ไม่ติดคีย์แล้วกากอยแม่งกันคีย์เยอะมากนะครับ เอาโดนจับแล้ว เอาเพื่อนในปาร์ตี้แตกมาหนึ่งแล้วครับ แล้วเอออย่าประมาทนะ กากอยมันจะมีท่าพิษลงมาจับอะแรงนะครับ แต่ของหมีไม่โดนเมื่อกี้หมีกระโดดตีลังกานะครับ โดยโดนเออแค่ลดเลือดตั้งป้อมครับ เออไม่ได้ตั้ง เอาสักที่หนึ่งก่อน เอาไป อ้าวโดนล็อกอีกแล้ว ยิงมันเข้าไปครับ บอสค่อนข้างถึกนะ กากอยมันแบบมันกันค่าคีย์เยอะนะครับ ไม่ค่อยตีติดคีย์เท่าไหร่นั่นแหละ ยิงมันเข้าไปครับ เออ ดอกละสามหมื่นครับ สองหมื่นเขาเรียงเข้าไปสามหมื่นครับ ถ้าใกล้ตายก็กดยามอไปเลยนะ เพื่อนๆไม่ควรเสียชุบให้หมดนะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บชุดไว้ตอนเอ่อสู้กับ Manticore ด้วยนะครับ โอ้โห คนคนดีคนเดิมตายไปสองรอบแล้ว สนุกแน่นอนนะอย่างนี้ ไปอย่างเรียบร้อยครับห้องแรก อ่ะต่อไปเป็นในส่วนห้องที่สองก็จะเป็นพี่วัวมิโนทอร์มาสามตัวนะ วัวพวกนี้เก่งมากนะครับ ทั้งถึกทั้งตีแรงมากก็ เอ่ออันนี้แนะนำว่าให้ยืนรวมกันครับวัวมันจะได้ยืนรวมกันแล้วเราก็ตีหมู่ทีเดียวเลยมันก็จะได้ตายนะครับ อันนี้มีขอสาดกระสุนไปก่อนเลยครับ ดอกละสามพันรัวๆเอาครับ ทำไปตามสุดยอด โอ้โหดอกละแปดพันสิบปนัดอะหายไปครึ่งหลอดเลยครับวัวบอกนี่ตั้งป้อมสวนอีกทีนะครับบอกเลยตอนนี้ damage เราตึงครับเอ้ยกระโดดหลบซะหน่อย ธนูเวลาถ้าเกิดเข้าไปชิดอย่าลืมนะครับกดกระโดดเอ่อกดตีลังกากดคลิกขวาหลุดทุกกรณี ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆเลเวลสี่สิบบางคนลืมเรียน skill level สี่สิบนะ skill level สี่สิบช่วย damage ได้เยอะมากครับอันนี้หมีบอกได้เลยนะ วัวตายไปอีกแล้ว ออกไปครับ ตายปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เจอผลธนูเข้าไปแล้ว อ่าเราพอเราฆ่าไปสองเสร็จแล้วเจ้าบอสมิโนทอร์ตัวใหญ่จะมาไอตัวนี้ตบแรงระวังสักนิดนึงนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับฆ่าไป เออตั้งป้อมโดนไปครับสามหมื่นโอ้สามหมื่นเก้าเอาเรื่อง กระโดดยิงครับเออตายไปอีกตัวครับ ไปครับโอ้โหโดนไปดอกละสองพันครับ เอาละเห็นไหมทุกครั้งที่ โบมาสเตอร์ฝนดาวตกเมื่อไหร่นี่บอสวิ่งมาหา <laughs> เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ นี่ต้อง step หลบครับเอออะไรไม่โดนเว้ย อุ้ย กระโดดตีลังกาหลบครับนี่โอ้โหแบบพลิ้วๆ นี่ครับตั้งป้อมสวนเลยครับเดี๋ยว โอ้ยหลบครับไม่โดน เออเออเล่นโบมาสเตอร์ต้องพิวนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอก damage เราแรงจนที่ว่าออกเวรกรรม จนที่ว่าบอสจะต้องหันมาตีเราสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวที่สองก็จะได้ของในส่วน Manticore ต่างๆ อ่ะต่อไปบอสตัวที่สามก็คือเจ้างูนากะนะครับวิธีการต่อสู้คืออันนี้มีแนะนำให้ยืนอยู่ตรงกลางครับแล้วเดี๋ยวสักพักนึงมันจะมีบ่อพิษขึ้นมาก็ ให้เพื่อนๆไปเข้าบ่ออ่ะอย่าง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 คงมีเห็นปะเขาเขาไปเข้าฝั่งซ้ายอันนี้หมีไม่ได้เข้าอันนี้อันนี้หมีทำให้ดูเลยเห็นปะ คือเราสังเกตง่ายๆว่ามุมไหนที่มันเป็นมุมสีขาวไม่มีพิษเราวิ่งไปตรงนั้นเลยครับ แล้วเดี๋ยวเจ้านากะมันจะระเบิดพลังแล้วมันจะฮิวเราจะไม่ตายนะครับ ตอนนี้หมีทำให้ดูเลยว่าถ้าเกิดสมมติไม่เข้าตายอย่างเดียวเลยนะแรงมากนะครับ เออเจ้านากะตัวนี้ก็มีการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงก็ระวังสักนิดหนึ่งนะครับ เออตั้งป้อมยิงครับ เออเห็นนะจะทำเมื่อไหร่หันมาเมื่อนั้นอ้าวหันกลับมาแล้ว ต้องเอาจริงหน่อยแล้วครับ ไม่นะยิงเข้าไปครับ แต่ทำไปตายเลยไหมเอากระโดดยิงไปก่อนอันนี้ก็แรงครับ นะตั้งป้อมแบบรูปแบบที่หนึ่ง เนี่ยครับถ้าเกิดมีรูไหนว่างเราก็มาตรงนี้ครับ เห็นป่ะมันจะโดน damage บอสแต่ว่ามันจะฮิวคืนให้เราด้วยนะครับเราก็จะไม่ตายนั่นเองประมาณนี้ คนในปาร์ตี้เขาวางมาไม่ทัน mage ตะกี้เลยตายนะครับจัดหนักจัดเต็มครับโอ้โหเต็มเต็มครับนากะนี่ตกกระจาย ตั้งป้อมครับเออ เออ ยิงเข้าไปครับเออ กากามันถึกจริงๆนะเนี่ยติดคีแค่สองหมื่นเองอะโอ้โห เข้ามาก็กระโดดยิงซ้ำครับหาแล้วแน่นอนว่าแท็กเกอร์ก็ต้องเป็นหมีเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยโดนเขาให้หลบกระโดดตีลังกาซะหน่อย นะอันนี้ต้องไปขวาต้องไปขวาตะเกีย เนื่องจากว่าหมีตีบอสเพลินลืมมองแน่ๆรอบนี้ อ่ามันหายไปแล้วใช่ไหมโอเค อันนี้ต้องไปทางซ้ายครับอันนี้หมีเข้าผิดตายเลยเห็นไหม ต้องไปเข้าซ้ายนะครับเหมือนนะถ้าไม่เข้าซ้ายก็ตายนะครับ พยายามเก็บเอออย่าตายครับหมีแนะนำให้เก็บชุบเนี่ยไปหา Manticore ตัวเดียวเลยแต่ถ้าพลาดจริงก็ตัวสองตัวก็สามสายเติมน้อยถูกใจสิ่งนี้ขอบคุณค่ะยินดีครับถ้าช่วยได้ยินดี ยินดีทุกเกมครับทุกไกด์ บางคนก็บอกว่าหมีทำไกด์มั่วโอ้ หมีมั่วอะไรตรงไหนวะ ทำทุกเกมก็อย่างเงี้ยแหละมันก็จะมีคนอิจฉาเยอะนะครับหมีก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกก็แล้วแต่ละกัน เห็นนะ damage ตีแรงมากตะกี้หมีเลือดเต็มเลยโดนสองทีหายไปเลยอ่ะ อาจจะต้องแบบ safe safe นิดนึงนะครับ เจ้านากะมันตีแรงจริงนะเออหลบซะหน่อย อยู่ต้องสวนไหมกระโดดสวนยิงครับ โอ้จังหวะดีครับอย่างนี้ต้องอะไรครับ เดี๋ยวดูก่อน อ่ะให้เข้าซ้ายเห็นไหมรูไหนที่มันไม่เป็นพิษเนี่ยเพื่อนๆก็เข้ารูนั้นแค่นั้นเองจบเรียบร้อย นากะเอาไป โอ้โหเต็มกลางกระบาลเลยครับตอนนี้นี่กระโดดยิงอีกทีนึง ตายได้แล้วพี่ชาย คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแบบนี้ โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับ เออโอ้โหเออแลกกันไป อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนเจ้า เอ่อบอสตัวต่อไปน่าจะโกเลมมั้งถ้าหมีจำไม่ผิดนะ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนบอสโกเลมตัวนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เห็นไหมมันจะมี barrier อยู่ ก็ให้เราไปตีลูกมันเห็นไหมลูกโกเลมเล็กๆพวกนี้ให้หมดครับพอตีเสร็จแล้ว barrier จะหายก็รีบฆ่ามันแค่นั้นเองจบ โอ้โห โดนทีเดียวหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ระวังระเบิดกับเอ่อปลาก้อนหินของแกหน่อยนะ ถ้าเกิดตัวโบมาสเตอร์ damage แรงก็ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะล็อกแต่เราแน่นอนนะ โดนมีตายอ่ะ พยายามเก็บค่าตีลังกากดคลิกขวาแล้วเอาตัวรอดได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฆ่าลูกฆ่าลูกครับ ตัวพ่อไม่ต้องไปตี เพราะว่าตีไปก็ไม่โดนนะครับ เออ รีบฆ่าเลยครับ โอ้โห เห็นไหมมีโดนทีหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เลยขออนุญาตบอกว่าอย่าลืมเอายามอมาเยอะๆครับ ได้ใช้แน่นอนนะ คือบางจังหวะพระเขาก็ฮิวเราไม่ได้ตลอดหรอก เต็มๆครับ โอ้โหนวดนิดเดียวเอง นี่มีลงแค่บวกอาบิสนะ ถ้าเฮลก็วิสเต็ปเล่นเหมือนกัน แต่คือบอสจะโหดกว่าเดิมเยอะ ประมาณนี้นะครับ เฮียกูโดนเฉียดเฉียดนิดเดียวจะตายอีกแล้ว ก้อนหินผู้โชคดี ไข่กูนี่ไง เรากระโดดตีลังกาหลบสวนเลยครับ ยิงสวนครับ เอานี่ปลาคนอื่นโชคดีไป อันนี้เดี๋ยวยิงลูกมันก่อนครับ ถ้าเกิดเราไม่ยิงลูกมันพ่อก็จะมี barrier นะครับ ทำให้เราไม่สามารถทำ damage ได้นะครับ อ่าฮะ ไม่โดนครับ ตีลังกาพลิ้วสักอย่างพลิ้วไหว ดุจดังสายลมนะครับ แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มีคนหลุดออกไปนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สู้ได้อยู่นะ คือบางคนอ่ะ บางทีอาจจะหลุดจากการเล่นเน็ตอ่ะ เออ ให้เพื่อนๆ relog เข้าใหม่ครับ มันเข้าได้นะ แต่ถ้าเกิดโดนแฮ็กช่องโดนอะไรให้ช่วยก็ซิปมาบอกได้ครับ ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนนะครับ นะ พอเราฆ่าลูกเสร็จตัวบอสก็ตีได้แล้ว เราก็เก็บ skill ดีๆไว้ครับ รอบอสเปิดเกาะก็ระเบิดพร้อมกันเลยอะไรอย่างเงี้ย บอสก็จะได้ตายไวนะครับ อ่าเราก็จัดหนักโกเลมไปเลยครับ คือพอเกาะมันหายเสร็จเราต้องรีบใส่นะ ถ้าเกิดเราใส่ช้าเดี๋ยวมันก็สร้างเกาะเราก็ต้องฆ่าลูกแล้วครับ อ่ะขึ้น reset แล้วอย่างนี้น่าจะเอายังนะ กระโดดยิงครับ เนี่ยระวังท่าที่มันตบพื้นแล้วระเบิดแรงมากครับ หายไปที เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอ้โห อันนี้มีแน่นอนเลยว่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นแล้วเราตีลังกาหลบแบบเท่ๆ โอ้โห หัวเฉียวหินเลยนะตะเกีย อ่าตอนที่เดี๋ยวบอสใกล้ตายเราก็เล่นวิธีเดิมนะครับ บอสสร้างโล่แล้วก็ฆ่าลูกโกเลมให้หมดแค่นั้นเอง พอลูกโกเลมตายหมดเดี๋ยวโล่มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือเราสามารถทำ damage ได้นี่นะครับ แล้วก็จัดเต็มไปเลย ไปเอียงเข้าไปครับ หนึ่งจังหวะ เอาสองจังหวะ เอาสามจังหวะ โอ้โห โดน stun ร่วงเลยนะครับ เหนื่อย โอ้โห เห็นเพื่อนๆเห็นหมีโดนไหมหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆอะ แรงมาก อ่ะ ตอนนี้บาเรียมันกลับมานะครับ เราก็ไปตีลูกโกเลมให้หมด อย่าลืมหลบหินด้วยนะ หินแรงจริง โดนทีครึ่งหลอดอะ บางทีก็ตายเลยครับ ติดขี้อะ นี่ครับ โอ้โห หลบไปอย่างนี้เต็มสิบไม่หักครับ รีบฆ่าลูกครับ รีบฆ่าลูก ฆ่าลูกเสร็จเมื่อไหร่ก็ตีพ่อจบ ถ้ามีโล่ ถ้ายังมีลูกอยู่ก็มีโล่ตลอดไปนะครับ อ่า ตอนนี้คนในปาร์ตี้ที่หายไปหลุดออกมาแล้วนะครับ ก็รัว โอ้โห นะ ถ้ากวาดมือมันแรงมากนะ โดนทีหายจะสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ เฮ้ย จังหวะดีนี่หว่า อย่างนี้ต้องซัปโปโล จังหวะดีนานๆนะครับ มันจะถึกกันไปไหนวะพวกนี้ เออ หลบตีลังกาสวยๆไปเต็มสิบไม่หักนะครับ โอ้โหรีบฆ่ามันครับ Warrior ตายสามรอบแล้วมั้งฮะ หลบครับอุ้ยโหเฉียดไปนิดนึง หายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรครับไม่โดน Bowmaster ก็จะมีข้อเสียตรงนี้แหละ damage แรงเกินไปบอสมันก็เลยจะหันมาตีเราก็ต้องฝึกความพิวด้วยนะครับ โอ้โห หายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หายจริงหายจังอยู่ที่นี่แล้วจะโหดไปไหนครับพี่ชายนี่ไงท่า ultimate ยัดหน้าครับ เอาไป เอาแค่ปลาหมีป่าวะนั่นน่ะเสียวโอ้โหเต็มกระบาลตลบได้นะครับ วลีเด็ดครับเกือบสลบแต่กลับมาได้นะ ใส่ครับมันจะตายแล้วเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราฆ่าช้าเดี๋ยวมันก็เรียกบาเรียอีกเราก็ต้องมานั่งฆ่าลูกมันอีกนะครับทุกคนรวมพลังเป็นหนึ่งยิงเข้าไปครับเอออีกนิดเดียวเอง เออโอ้โห Warrior ใช้ท่าไม่ตายสุดยอดเลยว่ะ ดีแล้วครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนเจ้าแห่งราชา Manticore นะครับอันนี้มีแนะนำนะพอเข้ามาเสร็จอ่ะมันจะยิงลูกบอลใส่ให้เตรียมเตรียมหลบเลยครับไม่งั้นก็จะตายเหมือน Warrior ในปาร์ตี้แล้วหมีก็โดนด้วยนั่นน่ะ การโจมตีของ Manticore มันก็จะแบบมีกระโดดบินขึ้นไปกระโดดมาทิ่มนะครับแล้วก็ปล่อยเป็นพวกแบบ black hole ใส่เราอย่างเงี้ยแหละวิธีเล่นก็คือพยายามหลบให้ได้ครับมันมีแค่นั้นจริงๆนะต้องพยายามศึกษา mechanic เอานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้หมีโดนล็อกเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันล็อกหมีอย่างเงี้ยถ้าถ้าหมีหลบพอใช้ได้อะอีกสามคนก็ทำ damage แบบสบายเลยครับเลือดบอลก็จะไหลเป็นน้ำนะ หมีว่าตัวนี้ไม่เหมาะกับการรวมเพราะว่ามันยิง black hole ถ้ามันโจมตีหมู่หมดเลยอะไม่ไม่ค่อย work นะ เพราะถ้าเราพลาดนี่ครับ ultimate ครับยิงสับกับบาดหลบเพียวๆสวยๆโอ้โหมันมีดอกสองครับดูมัน ทีเดียวหายเลยครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบสลบแต่กลับมาได้เอ้ยตีลังกาหลบโชว์ไปให้ดู เห็นป่ะเพื่อนๆเห็นไหมอีกสามคนก็ตีข้างหลังเอาดาวโอ้โห เกือบตาย หลบไม่ทันนะครับ โอ้มีเสียนี่ครับยิงขึ้นฟ้าอย่างเท่กระโดดหลบโชว์ไปหนึ่งจังหวะ เออไอ้ท่าที่มันตบแล้วเป็นเป็นแบบตะเกียที่กระโดดลงมาแล้วลงมาให้กดกระโดดรัวๆจะไม่โดนครับสำหรับหมีนะเอื้อแตกครับ Manticore คุงทำไมนายใจร้ายอย่างงี้แต่ว่าหมีรู้สึกว่าด่านอโปมันแรงกว่านะ จากที่ผ่านนะครับ นี่ ultimate ยัดหน้าเลยครับดอกละ หกพันสิบสอง ดอก Manticore ว่าไงครับกระโดดยิงเข้าไปอีกที build damage สุดๆกระโดดตีลังกาถอยกลับมาเออ โอ้โห มันกระโดดตบหัวที่มีหายไปหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเออแตกแน่ๆอีกแล้วกระโดดตีลังกามาไม่กินยาก่อนละกันนี่ครับกระโดดหลบไปทีนึง โอ้โหเกือบโดนนะนั่นน่ะโดนละมีตายนะนั่นน่ะมีเหลือง ถ้ามี Paladin นะของแน่ๆนะหมีว่าง่าย แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็เราก็เป็น Bowmaster เราก็เหมือนแบบ damage ด้วยแล้วก็ต้องหลบด้วยนะครับ ก็เผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นเนาะ เห็นป่ะถ้าเกิดถ้ากระโดดโจมโจมตีลงมา ถ้าเรากดกระโดดกระโดดกระโดดตลอดมันจะไม่โดนครับ โอ้โห โอ้โห เห็นไหมดอกเดียวตายเลยหมีพลาดแค่ทีเดียวจังหวะเดียวเท่านั้นถึงกระแตวแตกเลยนะครับ มันยิง Black Hole มาทีเดียวตายเลย ทุกคนอย่าไปกลัวครับ อันดับแรกถ้าเกิดเพื่อนๆมีตายก็ก่อนจะยิง damage ก็ buff ก่อนก็ดีนะครับ มันจะได้แบบ เออ damage แรงขึ้นเยอะนะ ทำไปตายยิงยัดหน้าเข้าไปเลยครับ โอ้ Manticore นี่ร้องเอ่งเลยนะ โอ้โห ปล่อยมาใส่อีกแล้ว โอ้โดนทีเกือบตายอ่ะ โอ้โห โอ้โห ดูมัน เอ่อ อันนี้มันเรียกว่าหลอกนะ ตะกี้มันปล่อยคลื่นเสร็จแล้วมันกระโดดซ้ำหมีเลยอ่ะ โอ้โห เอาเรื่องชิบหาย เรื่องสองหมื่นเจ็ดนี่คือแบบน้อยอ่ะ หมีว่าตอนนี้ patch นี้ต้องแบบเลือกสักห้าหกหมื่นอ่ะกำลังดีนะครับ จะได้โดนทีเดียวไม่ตายพาทำงานง่ายก็ง่ายไปหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เจ้าแมคคอเหลืออยู่ที่ สามหรือสองหลอดวะนั่นนะตัวเล็กมากเลยนะ แม่งขึ้นไปพอดีเลย กระโดดกระโดดครับ กระโดด เออ ไม่โดนเห็นไหม อ๋อเดี๋ยวพอบอสมันเกือบจะตายมันจะปล่อย Black Hole คราวนี้สองลูกมันจะดูดนะ ก็ให้เพื่อนๆก็อย่าไปอยู่ใกล้ๆ Black Hole มันจะดูดนะครับ ประมาณนี้ แล้วหลัก step ก็มีแค่นี้แหละ คือเจ้า Manticore มันตบแรงครับ เพื่อนๆต้องหลบให้ได้นะ แต่ถ้าเกิดสมมติไม่มี Paladin จริงๆ ก็เป็นโบโบโบต้อง damage แรงครับ เพราะว่ามันจะได้ดึง บอสบอสหรือ monster อะไรก็แล้วแต่ มันก็จะเข้ามาหาเข้ามาตีเรานะครับ ซึ่งเราป้องกันตัวเองไว้ โอ้โห เกือบตายครับ ดูมันสิ ตะกี้โดนคลื่นดำไปแล้วก็เออ มันกระเด็นไปโดนพายุเรียบร้อยเลยเกือบเลยนะ เกือบสลบแต่กลับมาได้ เออ เอาดิ หยิบ buff ก่อนครับ buff ก่อน เหนื่อยจริงๆเลยครับ <laughs> เจ้า Manticore เอาพูดจริงๆนะเซอร์เบรัสแม่งง่ายไปเลยอ่ะ เออ อโปเห็นบอกว่ายากกว่า Manticore นะครับ เดี๋ยว อัดคลิปเสร็จเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวหมีลงเอามาให้เนาะ ใส่มันครับ เรื่องมันจะเหลือสองหลอดแล้วอีกนิดเดียวทุกคน อย่าประมาทครับอุ้ยกระโดดหลบแล้วตีลังกายิง เชื่อเถอะคุณมีคุณภาพ แม็กสามสามก็แล้วกูละเครียดเลย เออเออเรื่องของเองแล้วกัน ยอมแพ้ตรงไอแม็กล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย โอ้โห มีลงคลิปวันละ สี่ถึงห้า คลิป ไอแม็ก สามสาม มันกวนใจกูทุกคลิปเลยนะ อ่า ตอนนี้เจ้า Manticore เหลือสองหลอดแล้วนะครับ เราก็ใช้ step เดินไปพยายามหลบมันให้ได้ แล้วก็ มันจะมีจังหวะโจมตีนะครับ ประมาณนี้ พายุให้ไปไกลๆจากตัวมันครับ อย่าไปอยู่ใกล้ ไม่งั้นจะโดนปั่นแตะแรงนะครับ ย้ำว่าแรงนะ นี่ครับ เจอ ไอ้ท่าที่มันโยน black hole อ่ะ ให้ เออ ถ้าเป็น เอ่อ Bowmaster ให้สไลด์กดคลิกขวานะครับ อันนี้ให้กระโดดครับ กระโดดไปไม่โดนครับ อัน อันนี้พลาด กระโดดช้าไปติดหนึ่ง เกือบแตกครับ Manticore คุง อ่ะ อันนี้โดนดูดครับ อย่างที่หมีบอกคือพอมันน่าจะเลือดเหลือเลือดประมาณสามหลอดขึ้นไป มันจะใช้ black hole คู่นะ ดูด เอ่อ มันจะดูดเราเข้าไปโดน damage นะครับ ประมาณนี้ โอ้โห นี่เจอทำให้ตายหมีใส่เข้าไปครับ ตอนนี้มันเหลือแค่หลอดเดียวแล้ว อ่า ยิงสวนเข้าไปอีกครับ โอ้ จังหวะดีมากแล้วตอนนี้นะ อ่า กระโดดหลบลงมาซะหน่อยนะครับ หน้าที่ของธนูไม่ควรเข้าไปข้างในนะครับ ตั้งป้อมครับ เออ เอ่อ โทษทีนะ ตอนนี้หมีง่วงมากเลย อัดตอนตีสี่ <laughs> มันมึนมึน อาจจะพากไม่มันนิดนึงนะครับ ต้องขออภัย อ่า ถ้าเกิดสมมติเนี่ยมันปา black hole มาก็ตีลังกาหลบครับ ถ้าเป็นธนู อัน อันนี้โดดโดดไปเรื่อยๆครับ นะ ไม่โดนครับ Manticore จะตายแล้ว โอ้โห ไอ้ warrior คนที่สามนี่แบบ ไม่เป็นไรครับ พวกเราสู้กันเองครับ เออ ยิงมันเข้าไปครับ โอเค Manticore จะตาย เราก็เล่น step เดิมไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองครับ เจ้า Manticore ก็จะตายนะครับ เหลือเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ตั้งบอกยิงกลางกระบาลเข้าไปหนึ่งจังหวะเดียว ยิงการหลบครับ เออ ยิงสวนเข้าไปอีกจังหวะหนึ่ง ปากแกงเลยนี่หว่า Manticore เนี่ย เห็นก็บอก Manticore มันเป็นสัตว์เทพโบราณนะครับ อันนี้มันบินขึ้นฟ้ากดกระโดดไปเรื่อยๆครับ มันจะไม่โดน อ้าว มันไม่ได้บินมาหาหมีว่า อ๋อ อยู่ข้างบนอยู่นะครับ โอ้พี่มึงเล่นทุกวิถีทางเลยนะเนี่ย เห็นปะไม่โดน ถ้าเรากดกระโดดจังหวะดีๆจะไม่โดนครับ เหลือกันสามคน เอาไป โอ้โห Manticore ดิ้นเลยครับ จบกันตรงนี้แหละ เออโอ้โห กูแตก เออ พระเอกตายตอนจบครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ไกด์ผ่าน Manticore ใส่พิศาเติมทุกคนผ่านได้แน่นอนนะครับ รับประกันเลย อ่ะแล้วเจอกันนะครับ